สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาอัดคลิป พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับตัว สูงตัดต่ำต่อนะครับรีเลย์ที่ใช้เป็น automobile ตัวนี้นะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เนี่ยนะครับ สี่สิบแปด โวลต์พังไปแล้วนะครับ หลังจากใช้งานได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะ น่าจะมี spark เกิดขึ้นนะครับ บริเวณตัวนี้ตัวสูงตัดต่ำต่อนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการชำรุดลุงก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวสูงตัดต่ำต่อไปเรียบร้อยแล้ว แต่รีเลย์ก็ยังพังอยู่ รีเลย์ประเภทนี้คงจะใช้ไม่ได้จริงๆลุงมีสำรองมาอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะต้องไปซื้อรีเลย์อีกแบบหนึ่งมาใช้นะครับ แบบนี้สรุปแล้วคือ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ reliable นะครับกำลังหาใน Lazada หรือ Shopee ดูที่ว่ามีอันอื่นที่ เชื่อถือได้มากกว่านี้ไหมต่างๆ ดังนั้นแล้วระบบป้องกันการ overcharging ของลุงยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ยังไม่สามารถจะเดินระบบพลังงานแสงอาทิตย์ต่อเนื่องได้ โดยที่เป็นระบบไม่ต้องควบคุมด้วยคนหรือ unmanned system นะครับ อตอนนี้ก็ต้องปิดไว้ก่อนถ้าเราไม่อยู่นะครับ ยังไว้ใจไม่ได้ ส่วนในตัว Solar Charger ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดี ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวน่าเออโอเค ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ลุงตั้งไว้ ให้ เต็มตัดที่ ห้าสิบสอง โวลต์ ดี ซี ตรงนี้นะครับ มันอาจจะมีการไหลบ้างนิดๆหน่อยเป็น ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ห้าสิบสองจุดสอง ทำนองนี้นะครับ แต่บางทีก็ขึ้นไป ห้าสิบสองจุดห้า ก็มีนะ อย่างเงี้ย <laughs> นะครับ จะเห็นว่าตัวเลขในจอ แอล ซี ดี Display นั้น อ่านได้แค่ ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้อ่านได้ ห้าสิบสองจุดหกจุดเจ็ด อันนี้ลุงใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ ตัวนี้จะเชื่อถือได้มากกว่าเราวัดด้วยมัลติมิเตอร์ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำการสอบเทียบเพราะไม่มีเวลาแล้วนะครับ ก็มีเวลาจากเพียงเท่านี้ก็เอา อ่านอ่านค่าตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วมาตั้งค่าที่ตัวนี้ชดเชยกันนะครับ เอาดับอีกแล้วโอเคนะครับ ก็ ส่วน แผงพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับ ปั๊มน้ำตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ปั๊มน้ำตัวที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ ลุงก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดหก เพราะมันเป็นแบตน้ำ นะครับ ตัวนี้ก็ทำงานเป็นปกติไม่มีปัญหา ปัญหามันมีอย่างเดียวก็คือว่า แบตน้ำขนาด เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ แอมป์อาว รถยนต์มือสองสองตัวมาต่ออนุกรมกันเนี่ย ไม่น่าจะจ่ายไฟได้พอนะครับไม่น่าจะจ่ายไฟได้พอสำหรับปั๊มน้ำขนาดหนึ่งแรงม้านะครับ เดินต่อเนื่องทั้งทั้งวันเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาดร้อยแอมป์ ยี่สิบสี่โวลต์หรือขนาดสองร้อยแอมป์หรือร้อยแอมป์ก็ได้นะครับน่าจะเป็นขนาดสองร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์น่าจะพอ นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงจะเพียง มีแต่เพียงเท่านี้นะโอเคครับสวัสดีครับ